สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบ one day trip สุดคุ้มในสองจังหวัดใกล้กรุงเทพ นั่นก็คือสุพรรณบุรีและอยุธยานั่นเองค่ะ ก่อนออกเดินทางไปทำบุญกัน หมวยขอเติมพลังด้วยอาหารเช้าอร่อยๆ ที่ร้านข้าวแกงครัวไทยค่ะ ดูสิคะ อาหารแต่ละอย่างหน้าตาสีสันจัดจ้านน่าทานมากๆ มีทั้งกับข้าวหลากหลายชนิด แถมยังมีจุดบริการซุปผักสดๆ และน้ำพริกฟรีอีกด้วย บอกเลยว่าอิ่มอร่อยคุ้มค่ามากๆค่ะ และสำหรับคอกาแฟตัวจริงอย่างหมวย ขอไม่พลาดกาแฟสายเข้มสักแก้วนะคะ เติมพลังเรียบร้อยแล้ว หมวยก็มุ่งหน้าสู่วัดอัมพวัน จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมากราบสักการะองค์หลวงพ่อ และบำเพ็ญบุญกุศล บอกเลยทุกคนบรรยากาศภายในวัดร่มรื่นสงบ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมากค่ะ จากนั้นหมวยก็เดินทางต่อไปยังวัดน้อย เพื่อมากราบขอพรองค์หลวงพ่อเนียมค่ะ วัดนี้มีบรรยากาศร่มรื่น มีร้านค้าของฝากจากท้องถิ่น ให้เราได้เลือกซื้อหากันด้วยนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้ลองแวะมากันนะคะ ต่อมาหมวยมาถึงวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา เพื่อมากราบสักการะองค์หลวงปู่ปานค่ะ วัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน จากวัดบางนมโค หมวยเดินทางมาถึงวัดบางปลาหมอ ซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียง หก นาทีเท่านั้นค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่สวยงาม มีบรรยากาศร่มรื่น รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และติดริมแม่น้ำ มีลมโชยเบาๆช่วงบ่ายๆ ทำให้รู้สึกสบายมากๆค่ะ
เดี๋ยวอาหมวยจะพาไปที่วัดหน้าต่างนอกนะคะ ก็เป็นวัดสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ
และแล้วหมวยก็มาถึงวัดสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือวัดหน้าต่างนอกค่ะ วัดนี้มีเจดีย์สวยงามตั้งอยู่บริเวณด้านนอก และภายในวัดยังมีประวัติและรูปภาพต่างๆของหลวงพ่อจง ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ One Day Trip สุพรรณบุรีอยุธยาของหมวย หวังว่าทุกคนจะชอบและได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปเที่ยวกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็หมดภารกิจของอาหมวยวันนี้แล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อาหมวยขอตัวกลับกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีของฝากอะไรบ้างนะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ นี่นะคะของฝากโรตีสายไหม แฮ่ๆ แอบแวะแอบแวะ